เฮ้ยมีดอกไม้เปล่า ใครมีดอกไม้ขอหน่อยดิ
ยังเดียวเอง เอาโว้ย มาแบบนินจาเลย
บ้าอ้าว มาดิ
อย่านะ เล่นหรอก
อ้าว
เล่นเลยเนี่ย
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
มาดิ
โอ้โห อย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 
เร็ว เอา
ใครวะ เอามาต่อยกันอ๋อ อย่าอย่าเอ๊ะอย่าข้างหลังหลังหลัง หลังบอกหลังบอกหลังบอก หลังบอก หัวเกือบหลังเบิด หมัดตายหาย เอาโอ้ยเอาของผมเฮ้ยมามัดมามัดเฮ้ยพี่ข้างหลังอ่ะ มามาแป๊บนึงเอ้ยเอาเว้ยเอ้ยอันตรายอันตราย อย่าโอเค
ระวังหลัง
อย่าอย่าพี่อย่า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  โอ้โห
นั่นไงบอกแล้วว่าอย่ามา
ดึงขา ไอ้พี่มามัดพี่มัดมัด พี่มัดข้างบนนี่มามัดข้างบน เฮ้ยเอามาให้มันมาให้มาให้มาเออดี
เลยเอาเลย
ให้มาเลย เออเอาโว้ยโดน กูโดนเอาเว้ย อีกลูกเดียวตาย ตายหาตายหา
เดียวแตกนะครับลูกเดียวแตก
เปิดมวยอยู่เปิดมวยสนามมวยเที่ยวมุมอะไร ตายแน่ เออเอาอีกแล้วสิ
เฮ้ยแตกไงผู้ชายผู้หญิงเนี่ยชายนะใช่ปะ ชายชาย
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
ฆ่าไปเลย
อ้าวแล้วใครวะเนี่ย
โอ้ยกูไป
ไอ้เป้อะเป้ไหนวะว่าชื่อ เป้อะ ได้
อย่า
ตัวหลักอะ ตัวหลักชื่ออะไร
มันอะมันอย่าไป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  ไป
ตัวหลักชื่ออะไรวะ
ไปเอ๊ะ ไอ้เพื่อนเราคนนึงตามมาไอ้เพื่อนเราไอ้เพื่อนเราคนเนี้ยอย่าฆ่าครับไอ้คนอย่าฆ่าอย่าฆ่า
เออเพื่อนตัวหลักชื่ออะไร ตัวหลักชื่ออะไร
เอาไป เพื่อนเราโดนฆ่าไปแล้วไปมัดมัดมัด
ไม่ได้เล่นเหรอ
อันนี้มาดิ
ให้แล้วเหรอ
อันนี้มัดมัดมัด
เติมเอง เออจะนอนกับผมใช่ปะ
มามัดมามัด เอ้ย
ต่อให้เลย
เอ้ยไอ้ซะไอ้ซะไอ้ซะ โอ้โห
อะไรเกิดวะ เข้ามา มาหาเงิน เดี๋ยว ทีนี้300 เอง
มาดิมาดิ
300 300
เอ้ยมัดมัดมัด
มามามา
โอ้ โอ้ไอขี้โมไอ
มาผมมา
ไปมัดไปเอามาดิมาดิ
ขี้โมไอขี้โม ไอขี้โม
มาผมมามามา
เออเออเออ
เราหาตะปูอยู่
เออเออ
เอามาได้โอ้โห
อุ้ยไอ้ชาติ
ชอบชอบชอบ
ไปละ
นั่ง
มาดิไอ้กา เฮ้ยมึงกา เออเออไอ้กาไอ้กากา
เป็นเกือบหน้าขาดโต
เฮ้ยไอ้ที่ตก
ไปไปที่อื่นไปที่อื่น ไปที่อื่น
ตามตัวที่เจ็ดเจ็ดที่กู
เอ้ยเอ้ยไอ้ยังไม่ตายไอ้ไม่ตายอุ้ย
เช็ดเก้เช็ดงูอ้าวลวง เฮ้ยปล่อยไปเล่มานี่มานี่เอา ไอชิบหาย เอากูด่านิดเดียวแม่งแทงกูเลย
เงียบไว้อย่าส่งเสียง
เออปิดโปรได้ เป็นคนเดียว ตกจากบนฟ้าขาบนดิน
ปีนี้เป๋ไม่จะเป็นที่สัตว์
อย่า
อย่าฟันกู
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อย่าพี่
ต่อไปเลย
ใจเย็นๆเอาไว้ใครมา
เอาดิ ไม่ได้แตะตัวกูเลยสักนิด
โอ้ไอ้เหี้ย
เอาป่ะไปถ่ายฮีโร่ป่ะ แล้วอยากเล่นฮีโร่สร้างไปเป็น
ขึ้นมาตายกูบอกอย่า ไอ้มีคนตุยมีคนตุย
อ้าว
ใคร
เฮ้ยพอร์ตเบเล่ครับมีดอกไม้ป่ะครับพอร์ตเบเล่ พอร์ตมีดอกไม้ป่ะ มีดอกไม้ป่ะขอหน่อย ดอกไม้ขอหน่อยครับถ้ามี แล้วแต่จะให้นะครับ อ๋อก็ได้ครับแล้วแต่จะให้ครับหนึ่งดอกสองดอกได้หมดครับผมไม่ว่าอะไรเอ้ย เอ๊ะเข้าไปเข้าไป ผมเฝ้าให้ แล้วแต่จะให้ครับ เราแทงกูไม่ตาย
เฮ้ยตาย
อย่าเฮ้ยอย่าเราเอง
เอาหนึ่ง
เราขึ้นไปเถอะนะ อย่า
เออขอบคุณ
ทำอะไรเราเลยอ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดอกก็ดีครับ ก็ดีกว่าไม่ได้สักดอก
เอาที่จะตายตาย
เออขอบคุณนายด้วยเหมือนกันนายส่งให้ผมขอบคุณหมดอ่ะ ทีมกูมี
ไอ้ที่นี่ก็โป้ย
แล้วแต่
นี่ก็โป้ยนี่ก็โป้ย ดูทำอะไร
เอาพันธมิตรไว้
ดูเอฟแข่ง
เอามาก็
โอ้ เฮ้ยอย่าฟันฟันคนนี้
อย่า
ฟันอย่าฟัน
เอ้ยขอแล้วหน่อยดิ เอา ขอบใจ
ได้ละ
ฟันหน้าโป้
6 5 4 3 2 1
อ๋อ
ไปจิ๊บเว้ย ไม่ใช่ผม ที่ 3 เออที่ 3ที่ 3
อ๋อได้รถไทย